วันนี้มาชมสวนผักบนดาดฟ้าของพี่เขาค่ะ ซึ่งผักสวยงามมาก คนก็สวย ผักก็สวย
สวัสดีค่ะ มาปลูกผักกินกันเถอะค่ะ
แน่เห็นไหม พี่ก็มีดาดฟ้าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้คุ้มสุดๆอ่ะ เรามาดูผักของพี่เขามีอะไรบ้าง เนี่ยดูเรียงไปเลยนะคะ เห็นแล้วตาร้อนเลยค่ะ ใครมีพื้นที่
ผักกาดขาว
เล็กๆน้อยๆทำไว้นะคะ เนี่ยพี่เขามี เหมือนเป็นผักสวนครัวของพี่ก็เลยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปตลาดแล้วนะเนี่ย พอเสร็จแล้วอยากได้ผักอะไรพี่เขาก็สามารถขึ้นมาดาดฟ้าของเขาได้เลย น่ารักทั้งสองคนเลย ให้ดูดิมีตะไคร้ให้กินด้วย ตะไคร้ก็มีให้กิน ทุกอย่างมีหมดเลย นี่ผลผลิตของเช้าวันนี้ที่พี่ก็ตัดมาแล้ว ชื่นใจจังเลยค่ะ อยากมีแบบเขากันบ้างไหมคะ?